วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 9:30 น.นายศรัณยู มีทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์นวัตกรรมท้องถิ่นอัจฉริยะ Local Innovation Center เพื่อให้บริการสาธารณะผ่านนวัตกรรมทุกแอปพลิเคชัน ทั้งในระบบ Front Office และระบบ Back Office เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ และการให้บริการสาธารณะที่มีประสิทธิภาพ ทุกกลุ่มชาติพันธุ์ เพศ อายุ วัย บนความเสมอภาค เท่าเทียมกัน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ตามนโยบายของรัฐบาล
เนื่องจากว่าพื้นที่เราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างห่างไกลนะครับพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลทุรกันดาร เข้าถึงการบริการของรัฐนะครับโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้ยาก การที่องค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูนะครับสร้างศูนย์นวัตกรรมอัจฉริยะนะครับให้บริการพี่น้องประชาชนในด้านต่างๆเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะครับเรื่องทำให้ประชาชนสะดวกนะครับลดเรื่องของการเดินทางมานะครับสะดวกของเจ้าหน้าที่นะครับในเรื่องของการรายงานการส่งข้อมูล สะดวกในเรื่องของการ ดูแลนะครับสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีกับเด็กนะครับสะดวกในเรื่องของการ จัดเก็บภาษีต่างๆได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับประโยชน์หลายอย่างด้วยกันเนี่ยสามารถที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆนะครับในการมาใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการบริการสาธารณะได้เป็นอย่างดีครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูได้จัดทำแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 เป็นต้นมา ในปีพุทธศักราช 2561 ได้ใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน บินสำรวจแผนที่อาคารครบทั้ง 13 หมู่บ้าน และได้นำมาบรรจุไว้ในรูปแบบแพลตฟอร์มดิจิทัลบนสมาร์ทโฟน สามารถเปิดดูผ่านโทรศัพท์มือถือได้ พุทธศักราช 2563 ส่งเข้าประกวดและได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีประเภททั่วไป นวัตกรรมสมาร์ทยุงลาย พุทธศักราช 2564 ส่งเข้าประกวดและได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีประเภทโดดเด่น นวัตกรรมปางหมู e-Smart Service พุทธศักราช 2565 ส่งเข้าประกวดและได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีประเภทโดดเด่น นวัตกรรม Smart Kids ระหว่างนี้องค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูยังได้มีการพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บริการแก่ประชาชนในท้องถิ่น ในปีพุทธศักราช 2566 ได้พัฒนานวัตกรรมปางหมูเซอร์เวย์เพื่อให้บริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกับดำเนินการสร้างศูนย์นวัตกรรมท้องถิ่นอัจฉริยะ Local Innovation Center ขึ้น ในปีพุทธศักราช 2566 นี้ องค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล เพื่อจะส่งเข้าประกวดในประเภทดีเลิศ
ก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง ในเขตตำบลปางหมูและใกล้เคียงรวมทั้งในท้องที่จังหวัด Maehongson ถ้าท่านสนใจในนวัตกรรมต่างๆที่อบต.ปางหมูนำเสนอมีหลายนวัตกรรม เพื่อ ความสะดวกของพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย เช่นในการเสียภาษีท่านเองไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่อบต.เป็นการเสียเวลาเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายท่านสามารถใช้ QR code ต่างๆของอบต.ยื่นผ่านมา ก็ถ้าจะรับบริการจากเจ้าที่เป็นอย่างดี ฉะนั้นในฐานะผมเป็นผู้บริหารของอบต.ปางหมูซึ่งเราได้ ส่งผลงานทั้งหลายแหล่เข้าประกวดได้รับรางวัล ต่อเนื่องมา 2-3 ปีล่าสุดเมื่อปีผ่านมาปี 65 ก็ได้รับรางวัลสมาร์ทคิดศูนย์เด็กเล็กดีเด่น อันดับ2ของประเทศ ซึ่งอันนี้ ถือเป็นแห่งแรกของประเทศไทย ยิ่งวันนี้ มีผู้หลักผู้ใหญ่แม้นายกสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทย ก็ได้มาเป็นเกียรติมาเปิดศูนย์ นวัตกรรม e-Smart Service ของอบต.ปางหมู ท่านเห็นได้ว่าปางหมูเราถึงแม้จะเป็นตำบลเล็กๆ อยู่ในจังหวัดที่ห่างไกล แต่เราสามารถสร้างนวัตกรรม ในที่ทันสมัยให้ทันโลก เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องในตำบลปางหมูและใกล้เคียง โดยเฉพาะปางหมูท่านสามารถใช้บริการนวัตกรรมต่างๆของอบต.ได้เป็นอย่างดี โดยที่ท่านประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย เราพร้อมเสมอให้บริการกับท่าน เพราะเราถือว่าเราเป็นผู้รับใช้ครับ ขอเรียนเชิญนะครับ
ศูนย์นวัตกรรมท้องถิ่นอัจฉริยะ Local Innovation Center ขององค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูนี้ จะเป็นศูนย์รวมในการใช้นวัตกรรมท้องถิ่นอัจฉริยะ ในการให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน ซึ่งจะเกิดประโยชน์แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่เกิดความสะดวกรวดเร็วประหยัดปลอดภัย ลดความเสี่ยงในการเดินทาง ลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ลดขั้นตอนในการให้บริการ และลดความสิ้นเปลืองการใช้กระดาษในหน่วยงานภาครัฐ นวัตกรรมต่างๆที่องค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูพัฒนาขึ้น จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่ในการให้บริการสาธารณะ การพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม เป็นนวัตกรรมท้องถิ่นแม่ฮ่องสอน เมืองแห่งความทัดเทียม